เสียงปรบมือดังกึ่งก้องในที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 45 ณ กรุงริยาด ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ทันทีที่มีการประกาศรับรองขึ้นทะเบียนเมืองโบราณศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศไทย เมื่อเวลา 15:30 น.ของวันอังคารที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2566 ในเวลาเดียวกันห่างจากกรุงริยาดมาทางตะวันออกเฉียงใต้อีกเกือบ 6,000 กิโลเมตร นาทีประวัติศาสตร์ที่มีการประกาศให้เมืองโบราณศรีเทพขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งที่ 4 ของประเทศไทย ถูกถ่ายทอดขึ้นจอ ณ พระที่นั่งอิสราวินิจฉัย พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ พระนคร ทั้งนักการเมืองและข้าราชการระดับสูงที่กำลังรับชมต่างลุกขึ้นยืนปรบมือโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และอธิบดีกรมศิลปากร บรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่น สุดสัปดาห์นั้นเอง อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพที่โดยปกติแล้วค่อนข้างเงียบเหงา ต้องตกอยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าแทบแตก เมื่อผู้คนมากมายล้วนต้องการมาเยือนมรดกโลกแห่งใหม่ของประเทศไทย รายงานข่าวจากเว็บไซต์หนังสือพิมพ์มติชน ระบุว่ามีประชาชนไปเฝ้ารอตั้งแต่ก่อน 8 โมงเช้า อันเป็นกำหนดเวลาเปิดประตู เมืองโบราณศรีเทพในท้องที่อำเภอศรีเทพ อำเภอใต้สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์กว่า 200 กิโลเมตรทางเหนือของกรุงเทพ สถานที่ซึ่งก่อนหน้านี้แทบไม่มีใครที่อยู่นอกแวดวงวิชาการประวัติศาสตร์และโบราณคดีจะรู้จัก ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกโลกและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมไปภายในเวลาชั่วข้ามคืน การประกาศรับรองถือเป็นขั้นสุดท้ายปลายทางของกระบวนการที่ทุกฝ่าย ตั้งแต่ประชาคมระดับท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบูรณ์ขึ้นไปจนถึงหน่วยงานราชการต่างๆของรัฐบาลไทย ทั้งกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม กับสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลักดันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายปี ในการนำเสนอเมืองศรีเทพและโบราณสถานสมัยทวารวดีที่เกี่ยวข้องว่ามีความโดดเด่นตรงกับข้อกำหนดและหลักเกณฑ์ในการพิจารณาให้เป็นมรดกโลก คลิปนี้ครับจะพาไปรับชมเมืองโบราณศรีเทพ สิริแห่งพระเป็นเจ้า เมืองโบราณที่สาบสูญ มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งล่าสุดนี้ประกอบไปด้วยตัวเมืองโบราณศรีเทพและพื้นที่เกี่ยวเนื่องโดยรอบ เช่น ที่มีจุดหมายสำคัญและเห็นได้ชัดเจน คือโบราณสถานเขาคลังนอกทางทิศเหนือ และถ้ำเขาธมรัฐทางทิศตะวันตก แผนผังของเมืองศรีเทพเป็นชุมชนโบราณที่มีการขุดคูน้ำและถมคันดินรอบล้อมพื้นที่เป็น2ชั้น เนื้อที่ราว 1,889 ไร่ หรือ 4.7 ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยบริเวณที่เรียกว่าเมืองในมีผังเป็นรูปวงกลม และเมืองนอกซึ่งมีการขยายเขตเมืองออกไปทางตะวันออกต่อจากผังวงกลมของเมืองใน จนดูคล้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มาต่อเข้ากับวงกลมอีกที ประวัติศาสตร์การศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเมืองโบราณแห่งนี้ย้อนหลังไปกว่าศตวรรษ ดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ บันทึกไว้ในพระนิพนธ์เรื่องนิทานโบราณคดี ว่าเมื่อปีพุทธศักราช 2447 สมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อครั้งสมเด็จยังทรงดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ระหว่างเสด็จตรวจราชการมณฑลเพชรบุรี ทรงสอบถามคนในท้องถิ่นเกี่ยวกับเมืองโบราณที่มีชื่อว่าศรีเทพ ในแถบลุ่มน้ำป่าสัก ซึ่งเคยปรากฏนามในเอกสารจดหมายเหตุ แต่แปลกใจว่าชาวบ้านกลับไม่ยอมให้ความร่วมมือ สมเด็จทรงเล่าว่าคนเหล่านั้นต่างพากันปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็นจนออกประหลาดใจ ฉันคิดใคร่ครวญดูเห็นว่าคนพวกนั้นไม่เคยพบเจ้านาย และไม่เคยได้ยินใครซักไซ้ไถ่ถามเช่นนี้มาแต่ก่อน น่าจะเข้าใจตามภาษาของเขาว่าฉันคงได้ลายแทงปริศนามาขุมทรัพย์แผ่นดิน ถ้าพาไปไม่ได้ทรัพย์ก็จะถูกลงโทษ จึงบอกปัดเสียให้พ้นภัย ต้องพูดชี้แจงอยู่นาน จนคนเหล่านั้นวางใจ จึงบอกความตามรู้เห็น และรับจะพาไปตามประสงค์ นอกจากนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพยังทรงเล่าถึงการสำรวจเมืองโบราณแห่งนี้ ซึ่งพระธุดงค์เรียกว่าเมืองอภัยสาลี หรือไพศาลีว่าพอรุ่งเช้าก็ไปดูเมืองโบราณ เป็นเมืองใหญ่โตตั้งแต่ในที่ราบ มีคูรอบ และมีปราการถึง2ชั้น มีสระน้ำก็หลายสระที่กลางเมืองมีปรางเทวสถาน และมีโคกดินปนกับแผ่นศิลาแลง ซึ่งแสดงว่าเคยเป็นเทวสถานทั้งข้างนอกเมืองและในเมืองเรี่ยวร่ายไปหลายแห่ง แต่ข้อสำคัญของการดูเมืองโบราณแห่งนี้อยู่ที่ไปพบของจำหลักศิลาแปลกๆมีอยู่เกลื่อน เพราะยังไม่มีใครได้เคยไปค้นของโบราณมาแต่ก่อน พวกชาวบ้านนำไปให้ ฉันเห็นสิ่งใดชอบใจ ฉันก็ให้เงินเป็นรางวัลแก่ผู้นำ ถ้าเป็นของขนาดย่อม พอจะส่งลงมากรุงเทพก็ให้นายอำเภอเอามารวมไว้ วิธีให้เงินรางวัลแก่ผู้นำมีผลดีมาก ชาวบ้านบอกให้เองไม่ต้องถาม สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเชื่อมั่นว่านี่เองคือเมืองโบราณที่ทรงค้นหา จึงทรงขนานนามเมืองแห่งนี้ว่าศรีเทพตามชื่อที่เคยพบในเอกสารโบราณ นั่นจึงเป็นต้นเหตุให้ที่นี่กลายเป็นที่รู้จักกันในนามศรีเทพนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากการค้นพบของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2447 แล้ว เนื่องจากความห่างไกลจากกรุงเทพและยังไม่มีเส้นทางคมนาคมที่สะดวกจึงยังไม่มีการดำเนินการใดๆ กว่าจะมีการรวบรวมโบราณวัตถุและศิลาจารึกที่พบในเมืองศรีเทพเข้ามายังพิพิธภัณฑ์ที่กรุงเทพก็อีกกว่า 20 ปีต่อมา ในสมัยรัชกาลที่ 7 เมื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงได้รับแต่งตั้งให้เป็นสภานายกของราชบัณฑิตสภา มีหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งคือกำกับดูแลการจัดการพิพิธภัณฑ์สถานสำหรับพระนคร ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2469 พร้อมกันนั้นทรงขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆ ส่งโบราณวัตถุชิ้นสำคัญจากท้องถิ่นของตนเข้ามารวมไว้ยังส่วนกลางด้วย โบราณวัตถุชิ้นเยี่ยม ในวันธรรมดาเช่นนี้ ถ้าไม่ใช่ช่วงที่มีคณะนักเรียนมาทัศนศึกษาเป็นหมู่ใหญ่แล้ว ผู้เข้าชมพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติส่วนมากมีเพียงนักท่องเที่ยวต่างชาติและกลุ่มผู้สูงอายุชาวไทย ที่นี่เป็นสถานที่รวบรวมโบราณวัตถุชิ้นสำคัญจากเมืองศรีเทพ ซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่เทวรูป หรือรูปประติมากรรมของเทพเจ้าในศาสนาฮินดู และเกือบทั้งหมดเป็นสิ่งที่ถูกส่งลงมายังกรุงเทพในคราวที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงจัดพิพิธภัณฑ์นั่นเอง เทวรูปสีเทพที่แลเห็นโดดเด่นเป็นพิเศษมีอยู่2รูปคือ พระสุริยเทพหรือพระอาทิตย์ พระกฤษณะอันเป็นเทวตาหนึ่งของพระวิษณุหรือที่คนไทยคุ้นหูกันในนามว่าพระนารายณ์รูปพระสุริยเทพจากเมืองศรีเทพในห้อง404มีถึง3องค์ล้วนสวมศิลาภรณ์ทรงกระบอกมีประภามณฑลแผ่เป็นแผ่นกลมอยู่เบื้องหลังเศียรบางองค์มีหนวดเคราคลึ้มเต็มแก้มและคาง ส่วนรูปพระกฤษณะที่พบในเมืองศรีเทพนำมาจัดแสดงไว้2องค์ล้วนอยู่ในปางที่เรียกว่ายกเขาโควันธนะ ป้ายประจำโบราณวัตถุบรรยายว่าพระกฤษณะแสดงตนในรูปชายหนุ่มที่ช่วยเหลือชาวบ้านผู้เลี้ยงโคโดยยกภูเขาโควันธนะขึ้นเพื่อกำบังพายุที่เกิดจากการบันดาลของพระอินทร์หม่อมเจ้าสุภัทรดิศ ดิศกุลอธิบายคำนี้ไว้ในหนังสือโดยให้รายละเอียดมากขึ้นว่าพระกฤษณะอวตารปางที่8ของพระนารายณ์แปลตามตัวว่าผู้มีผิวคล้ำ ราชธานีของพระองค์คือเมืองทวารกาหรือเมืองทราวดีทรงเป็นผู้มีกำลังมากช่างชอบสลักภาพพระกฤษณะกำลังทรงยกภูเขาโควันธนะด้วยพระหัตถ์ซ้ายเพื่อป้องกันมิให้ผู้เลี้ยงโคและฝูงโคเป็นอันตรายจากฝนที่พระอินทร์บันดาลให้ตกลงมาเนื่องจากพระกฤษณะได้ทรงยุยงผู้เลี้ยงโคที่เคยนับถือศาสนาพระอินทร์มาแต่ก่อนให้เลิกนับถือพระองค์ โบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมที่ถูกส่งเข้ามายังพิพิธภัณฑ์ในกรุงเทพเหล่านี้คงมีส่วนสำคัญในการทำให้เมืองโบราณศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2478 ก่อนจะมีสถานะเป็นอุทยานประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของกรมศิลปากรตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 ทราวดี 101 คนไทยที่เคยผ่านการเรียนประวัติศาสตร์ในโรงเรียนย่อมคุ้นเคยกับชื่อเมืองโบราณหลายแห่งที่ได้รับการระบุว่าเป็นเมืองราชธานีในอดีต เช่น สุโขทัยและอยุธยา หากแต่ชื่อของศรีเทพอาจจะยังไม่คุ้นหูนัก ยิ่งคำว่าสมัยทราวดี ดังที่ปรากฏในการขึ้นทะเบียนมรดกโลกว่าเมืองศรีเทพและเมืองโบราณสถานสมัยทราวดีที่เกี่ยวข้องอาจจะมีคนรู้จักน้อยลงไปอีกทั้งที่จริงชื่อทราวดีถูกนิยามให้เป็นยุคสมัยทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของประเทศไทยมาร่วม100 ปีแล้ว ณ อาคารมหาสุรสิงหนาถพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ พระนคร ถัดจากห้อง 404 ที่รวบรวมเทวรูปจากเมืองศรีเทพ คือห้อง 403 หรือห้องทราวดี คลังสะสมซึ่งมีโบราณวัตถุและเรื่องราวของทราวดีจัดแสดง ทั้งภาชนะดินเผาทรงแปลกตา ภาพปูนรูปปั้นบุคคล ในอากัปปฏิกิริยาต่างๆ ซึ่งเคยประดับที่ฐานเจดีย์วงธรรมจากศิลาขนาดมหึมา พร้อมด้วยกวางหมอบ ตลอดจนพระพุทธรูปองค์ใหญ่น้อยมากมาย พร้อมการจัดแสดงที่ออกแบบไว้เป็นอย่างดี ทัดเทียมกับพิพิธภัณฑ์ระดับโลก ในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 7 บริเวณกลางแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเสมือนจุดเชื่อมโยงต่อระหว่างวัฒนธรรมจากตะวันตกและตะวันออกผ่านการติดต่อการค้าขายมาตั้งแต่สมัยโบราณ และโดดเด่นขึ้นในช่วงราวพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 ในเวลาดังกล่าว ประเทศไทยได้มีหลักฐานการก่อตั้งรัฐทวารวดี โดยเริ่มจากบริเวณลุ่มน้ำในภาคกลางของประเทศไทยได้พัฒนาตนเองเข้าสู่ความเจริญในด้านต่างๆ อาทิ การเปิดรับพุทธศาสนา การมีรูปแบบการปกครองที่เข้มแข็งขึ้น และการมีตัวอักษรไว้ใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆ และแผ่ขยายไปเป็นวงกว้างมากขึ้น ตัวอักษรสีขาวบนพื้นสีแดงก่ำและดูขรึมขลังประกาศเรื่องราวความเจริญรุ่งเรืองของทวารวดี ว่าเป็นรัฐโบราณยุคพุทธศตวรรษที่ 16-11 มีกำเนิดจากลุ่มแม่น้ำภาคกลางของไทย แผ่นป้ายนั้นยังให้ข้อมูลต่อไปอีกว่า หลักฐานการมีอยู่ของรัฐทวารวดี ปรากฏในลายลักษณ์อักษร ในเอกสารจดหมายเหตุ สมัยราชวงศ์ถังของประเทศจีน ในช่วงประมาณพุทธศตวรรษที่ 12-15 ซึ่งรวบรวมจากบันทึกการเดินทางของภิกษุจีนสองรูป คือภิกษุเสียงจัง หรือพระถังซัมจั๋งและภิกษุอิ่งจิง และยังพบจารึกที่เหรียญด้านหนึ่งมีอักษรจารึก อีกด้านหนึ่งมีรูปวัวกับลูกวัว เป็นอักษรปรวะ ข้อความภาษาสันสกฤตว่าศรีทราวดี สวนปุญญะหมายถึงผู้มีบุญกุศลของพระผู้เป็นเจ้าแห่งทราวดี น่าสนใจว่านามของทราวดีที่มีบันทึกทั้งในจดหมายเหตุจีน และปรากฏลายลักษณ์อักษรบนเหรียญเงิน ยังคงตกทอดมาในความทรงจำของการสร้างบ้านแปลงยุคหลัง เช่นเมื่อมีการสถาปนาราชธานีใหม่ขึ้น ณ จุดที่แม่น้ำเจ้าพระยา ป่าสัก และลพบุรี มาบรรจบกันในทุ่งราบภาคกลางของประเทศไทย เมื่อปีพุทธศักราช 1893 นครแห่งนั้นได้รับนามว่ากรุงเทพทราวดีศรีอยุธยา หรือที่เรารู้จักกันในนามกรุงศรีอยุธยานั่นเองครับ จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่าหลักฐานการอาศัยอยู่ของมนุษย์ในบริเวณเมืองศรีเทพมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ดังที่มีการขุดค้นพบหลุมฝังศพ มีโครงกระดูกมนุษย์ โครงกระดูกสุนัขทั้งตัว พร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ เครื่องประดับต่างๆ ที่ฝังรวมไปด้วย มีอายุราว 1,700 ปีมาแล้ว นักโบราณคดียังสันนิษฐานด้วยว่าการขุดคูน้ำผังวงกลมล้อมรอบชุมชนในเขตที่เรียกว่าเมืองใน น่าจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ยุคนี้เช่นกัน ซึ่งบริเวณนี้มีผู้คนอาศัยสืบเนื่องลงมาจนถึงยุคทวารวดีของเมืองศรีเทพ มีการขุดขยายคูเมืองต่อออกมาทางทิศตะวันออก หรือที่เรียกกันว่าเมืองนอก รวมถึงมีการก่อสร้างศาสถานต่างๆ ช่วงนี้ยาวนานหลายร้อยปี จนสุดท้ายเมืองศรีเทพถูกทิ้งร้างไปเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ 18 ไล่เลี่ยกับการเกิดขึ้นของสุโขทัยและอยุธยาด้วยเหตุที่ยังไม่ปรากฏแน่ชัด ศรีเทพศึกษา แต่เดิมโบราณคดีที่มองเห็นได้ชัดเจนในเมืองโบราณคดีศรีเทพอยู่เฉพาะกลุ่มบริเวณกลางเมืองใน ได้แก่ปรางศรีเทพที่เป็นปรางองค์ใหญ่หนึ่งหลัง กับปรางสองพี่น้องที่เป็นปรางคู่สองหลัง นอกนั้นเช่นเขาคลังในที่อยู่ถัดมาทางทิศใต้อยู่ในสภาพรกร้าง ตราบจนเมื่อกรมศิลปากรขุดลอกดินที่ทับถมออกในช่วงต้นทศวรรษ 2530 เขาคลังในจึงเผยโฉมความเป็นโบราณสถานให้ปรากฏ สิ่งที่หลงเหลืออยู่ของเขาคลังใน คือฐานก่อด้วยศิลาแลง ผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด 28 คูณ 44 เมตร ในอดีตบริเวณตัวอาคารด้านนอกคงเคยมีการฉาบปูน ประดับลวดลายปูนปั้นโดยรอบ แต่สภาพที่พบหลังการขุดคงเหลือเพียงฐานชั้นล่าง ประดับปูนปั้นลายก้านขด ฐานชั้นที่อยู่เหนือขึ้นมา แบ่งออกเป็นช่องสี่เหลี่ยม ภายในบรรจุปูนปั้นภาพคนแคระและอมนุษย์ต่างๆ ซึ่งมีร่างกายเหมือนคน แต่กลับมีหัวเป็นสัตว์ เช่น ลิง สิงห์ และควาย กำลังทำท่าใช้หลังและไหล่แบกรับน้ำหนักของตัวอาคารทั้งหมดไว้ อีกหนึ่งสำคัญของเมืองศรีเทพซึ่งเป็นจุดถ่ายภาพยอดนิยมของนักท่องเที่ยว คือธรรมจักรสลักจากหิน ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตรเศษ ตั้งแท่นไว้ด้านหน้าโบราณสถานเขาคลังใน ในวัฒนธรรมยุคทวารวดี มีความนิยมตั้งเสาธรรมจักรขึ้น ใกล้กับสถูปองค์สำคัญ เพื่อเป็นสัญลักษณ์การประกาศพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ธรรมจักรที่หน้าเขาคลังในนี้ตามประวัติว่าได้รับมาจากที่ว่าการอำเภอศรีเทพ โดยได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วจนสมบูรณ์ครบวง โดยทั้งเคยได้รับคำวิจารณ์เฉือดเฉือน จากนักประวัติศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญ ศิลปะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างศาสตราจารย์ชอง บัวเชริเย ว่าข้าพเจ้าจำต้องเสียใจ ที่จะกล่าวว่าธรรมจักรศิลาที่เมืองศรีเทพ ซึ่งไม่อาจกล่าวได้ว่าค้นพบที่ใดแน่นั้น ได้รับการบูรณะด้วยความสามารถจนกระทั่งปัจจุบันยากที่จะทราบได้ว่าส่วนไหนเป็นของเดิม และส่วนไหนเป็นของที่ซ่อมแซมเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ ดังที่ศาสตราจารย์บัวเชริเยกล่าว ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าธรรมจักรนี้ดั้งเดิมอยู่ที่ใด แต่บางคนเล่าว่าได้มาจากโบราณสถานเขาคลังนอก พีระมิดเมืองไทย นอกเมืองโบราณศรีเทพไปทางทิศเหนือประมาณ 2 กิโลเมตร มีเขาคลังอีกแห่งหนึ่งเรียกว่าเขาคลังนอก เหตุที่มีชื่อเรียกว่าเขาคงเป็นเพราะสภาพที่ปรากฏแก่สายตาชาวบ้านมาแต่ไหนแต่ไร คือเนินดินสูงใหญ่ กว้าง 120 เมตร ยาว 150 เมตร มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมเป็นป่า และดูเหมือนภูเขาลูกย่อมๆ ผู้ที่ทันเห็นสภาพดั้งเดิม เล่าว่าวัวควายขึ้นไปหากินได้ ส่วนที่ระบุว่าเป็นคลังคงเป็นเพราะความเชื่อของชาวบ้านว่าสิ่งที่เห็นนั้นคือคลัง หรือสถานที่เก็บทรัพย์สมบัติของคนโบราณ รวมถึงคงเคยมีการขุดค้นพบสิ่งของมีค่าบางอย่างในพื้นที่ด้วย ดังที่ตรงกลางมีร่องรอยการลักลอบขุดหาสมบัติจนเป็นโพรงลึกลงไป และเนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งอยู่นอกเมือง ที่นี่จึงกลายเป็นเขาคลังนอก เข้าคู่กับเขาคลังในภายในตัวเมือง กรมศิลปากรเริ่มขุดค้นและขุดแต่งเขาคลังนอก เมื่อช่วงต้นทศวรรษ 2550 ก่อนจะบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช 2555 โบราณสถานแห่งนี้หลงเหลือเพียงส่วนฐานศิลาแลงขนาดมหึมา ผังสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 64 คูณ 64 เมตร สูงราว 20 เมตร ส่วนองค์สถูปที่เคยตั้งอยู่บนลานด้านบนสุด พังทลายไม่เหลือซากให้เห็น จากน้ำมือของมิจฉาชีพดังกล่าว ด้วยขนาดฐานซ้อนชั้นลดหลั่นที่มีขนาดใหญ่ โดดเด่นที่สุดในบรรดาโบราณสถานของศรีเทพ บางคนจึงให้สมญานามว่าเป็นพีระมิดแห่งเมืองไทย นั่นทำให้ปัจจุบันเขาคลังนอกกลายเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆ ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ไม่ว่าจะเป็นการจัดแสดงแสงเสียง ระบำรำฟ้อน โขนละครต่างๆ หรือพิธีกรรมทางศาสนา เช่น การจัดพิธีเวียนเทียน เนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา วันเพ็ญเดือน 6 ทั้งโบราณสถานเขาคลังในและเขาคลังนอกล้วนเป็นสถูปหรือพระพุทธสถานแบบธราวดี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 14 จนถึงทุกวันนี้การศึกษาเรื่องราวในอดีตศรีเทพยังคงดำเนินต่อไป เพราะยังมีซากโบราณสถานอีกมากมาย ที่กรมศิลปากรสำรวจแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการขุดค้น เฉพาะที่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นกลุ่มอาคารขนาดใกล้เคียงกับโบราณสถานเขาคลังนอก ได้แก่บริเวณที่ชาวบ้านเรียกว่าเขาคลังสักแก้ว ซึ่งยังคงเป็นที่เนินดินใหญ่รกร้างกลางไร่มันสำปะหลัง สูงถึง 6 เมตร และกว้างกว่า 40 เมตร ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของคูเมืองนอกใกล้กับสักแก้ว อันเป็นสระน้ำโบราณ หนึ่งใน 108 สถานที่ประกอบพิธีพลีกรรม ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามโบราณราชประเพณี เพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์เนื่องในการพระราชพิธี บรมราชาภิเษกครั้งล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2662 ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ โบราณสถานยุคต่อมาได้แก่ ปรางสีเทพ ปรางสองพี่น้อง เป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ หรือศาสนาฮินดู ศิลปะขอม อายุราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 ข้อที่น่าสังเกตคืออาคารเหล่านี้ล้วนหันหน้าไปทางทิศตะวันตก ผิดกับคตินิยมทั่วไปของศาสถานในประเทศไทย ซึ่งมักมีประตูทางเข้าจากด้านตะวันออก รวมถึงโบราณสถานเขาคลังนอก ซึ่งเคยมีทางขึ้นที่กึ่งกลางฐานทั้งสี่ทิศ ปรากฏร่องรอยว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกับการสร้างปรางสีเทพ และปรางสองพี่น้อง กลับมีการก่อปิดทางขึ้นด้านอื่นไป เหลือไว้เฉพาะทางบันไดทางเดินทางทิศตะวันตกเช่นกัน หลายคนจึงเชื่อว่าเหล่านี้ล้วนสอดแสดงให้เห็นความสำคัญของเขาธมรัตน์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง ด้วยการหันด้านหน้าอาคารไปสู่เขาธมรัตน์ เขาธรรมรัตน์นั้นอยู่นอกเมืองไปทางทิศตะวันตกราว 15 กิโลเมตร เป็นภูเขาหินปูนสูงกว่า 500 เมตร ภายในถ้ำแห่งหนึ่งบนเขามีร่องรอยการดัดแปลงให้เป็นพุทธสถานด้วยการสกัดโขดหินและผนังถ้ำให้เป็นพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ตามคติพุทธศาสนานิกายมหายาน นอกจากนั้นยังมีการจำหลักผนังหินเป็นสภาพสถูปและเสาธรรมจักรตามความนิยมของยุคธราวดีอีกด้วยกำหนดอายุจากรูปศิลปะที่พบได้ว่าอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 ในช่วงทศวรรษ 2500 ปรากฏว่ามีการลักลอบสกัดเศียรและหัตถ์ของพระพุทธรูปกับเทวรูปในถ้ำเขาธรรมรัตน์ จากนั้นจึงตกไปอยู่ในความครอบครองของนายเจมส์ W. ทอมสัน หรือที่รู้จักกันในนามจิมทอมสัน ราชาไหมไทย ซึ่งสุดท้ายได้นำโบราณวัตถุเหล่านั้นกลับมาบริจาคให้แก่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ กรมศิลปกรรม เมื่อเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2505 และยังคงเก็บรักษาอยู่ณที่นั่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ เนื่องจากเป็นพื้นที่ห่างไกล การลักลอบขุดทำลายโบราณสถาน และลักขโมยโบราณวัตถุของศรีเทพ จึงเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะในระหว่างยุคสงครามเวียดนาม ทศวรรษ 2510 ดังมีโบราณวัตถุที่ระบุที่มาว่าขุดพบในเมืองศรีเทพ เช่น พระพุทธรูป เทวรูป และแผ่นทองคำดุนลายเทพเจ้าต่างๆ จำนวนมาก ตกอยู่ในความครอบครองของนักสะสม ทั้งชาวไทยและในชุดสะสมของพิพิธภัณฑ์บางแห่งที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สิริแห่งพระเป็นเจ้า ทั้งหมดที่กล่าวถึงไปแล้ว อาจฟังดูเหมือนเรื่องราวของอารยธรรมโบราณที่สาบสูญและงานศิลปะเลอค่า แต่บางคนอาจรู้สึกว่าช่างเป็นเรื่องที่แห้งแล้งอย่างยิ่ง เพราะไม่มีผู้คนอยู่ตรงไหนในนี้เลย ราวกับว่าเมืองศรีเทพเป็นเมืองร้างมาตั้งแต่แรกก่อตั้ง ปัญหาดังกล่าวเป็นสิ่งที่หลายคนหลายฝ่ายตระหนักดี แม้แต่ในหนังสือคู่มือนำชมอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพของกรมศิลปากรยังยอมรับว่าด้วยบ้านเรือนที่อาศัยอยู่นั้นยังไม่เคยพบอาคารที่อยู่อาศัยของผู้ปกครองเมืองและพลเมืองในเมืองศรีเทพ อาจเป็นเพราะสร้างด้วยไม้จึงผุพังไปตามกาลเวลา แต่อย่างไรก็ตามจากโบราณวัตถุที่ค้นพบ เราอาจใช้สะท้อนแง่มุมบางอย่าง เกี่ยวกับความคิด ความเชื่อของผู้คนพลเมืองชาวศรีเทพตั้งแต่โบราณได้บ้าง และหนึ่งในความน่าสนใจคือการค้นพบหลักฐาน การยอมรับนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน คลี่คลายเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลา จากยุคแรกเริ่มของการตั้งถิ่นฐานในบริเวณนี้ ซึ่งพบหลุมฝังศพยุคก่อนประวัติศาสตร์ สะท้อนความเชื่อในชีวิตหลังความตาย คือมีรูปแบบพิธีกรรม เช่น ทิศทางการหันหัวของศพ ผู้วายชนถูกฝังลงไปพร้อมกับเครื่องประดับ และข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่น ภาชนะดินเผา คงด้วยจุดประสงค์ให้นำติดตัวไปใช้ในโลกหน้า เมื่อถึงราวพุทธศตวรรษที่ 12-13 เป็นยุคของศาสนาพราหมณ์ มีการค้นพบทั้งเทวรูปพระกฤษณะ อันเป็นเทวตาลปรางที่ 8 ของพระนารายณ์ตลอดจนเทวรูปพระนารายณ์สี่กร ซึ่งล้วนเป็นเทพเจ้าที่นับถือสูงสุดของลัทธิไวษณพอันมีพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุด รวมทั้งยังค้นพบเทวรูปพระสุริยะหรือพระอาทิตย์ ซึ่งเป็นเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ลัทธิเสาระ ซึ่งอินเดียรับสืบทอดมาจากต้นกำเนิดในดินแดนอิหร่าน โดยยังทิ้งร่องรอยความเป็นเทพต่างชาติต่างภาษาไว้เห็นอย่างชัดเจน เช่น เสื้อของพระสุริยะเป็นเสื้อคลุมตัวยาว และใบหน้าซึ่งมีหนวดเครา จากการค้นพบเทวรูปพระกฤษณะหลายองค์จากเมืองศรีเทพเมื่อไม่นานนี้ ดร.พิริยะนักประวัติศาสตร์ศิลปะคนสำคัญได้นำเสนอทฤษฎีใหม่ว่า เมื่อพิจารณาจากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ศิลปะ ศรีเทพนี้เองคือศูนย์กลางของอาณาจักรธราวดี ราชอาณาจักรแห่งแรกของสยาม ดังที่อาจารย์กล่าวไว้ในหนังสือเมืองศรีเทพ ศูนย์กลางธราวดีว่า ศรีเทพน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดสำหรับการเป็นราชธานีของอาณาจักรธราวดี เพราะชื่อธราวดีได้มาจากธราวกา เมืองที่เป็นสถาปนาโดยพระกฤษณะในอินเดีย ศรีเทพคือโบราณสถานในประเทศไทยเพียงแห่งเดียวที่พบว่ามีการสร้างรูปพระกฤษณะเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ สังฆะจากแดนไกล ถัดมาในยุคพุทธศตวรรษที่ 14-15 เป็นช่วงเวลาเฟื่องฟูของพุทธศาสนาดังปรากฏหลักฐานสถูปที่เขาคังใน เขาคังนอก รวมถึงภาพลักษณ์ของพระพุทธรูป พระโพธิสัตว์ และเสาธรรมจักรที่ถ้ำเขาธรรมรัตน์ หลักฐานจากสีเทพบางชิ้นแม้มีขนาดเล็กแต่กลับสามารถสะท้อนภาพใหญ่ของสังคมในอดีตที่น่าตื่นตาตื่นใจให้เราได้เห็น มีพระพิมพ์ดินเผาองค์หนึ่ง กล่าวกันว่าค้นพบจากเมืองสีเทพเมื่อราวพุทธศักราช 2524 แต่เป็นชิ้นส่วนแตกหักเหลือเพียงครึ่งบน สูงเพียง 8.5 เซนติเมตร เดิมเป็นสมบัติของเอกชน ต่อมาได้มอบให้กรมศิลปากร และจัดแสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ สมเด็จพระนารายณ์ จังหวัดลพบุรีมาหลายปีแล้ว ด้านหน้าของพระพิมพ์องค์ดังกล่าวเป็นพระพุทธรูปมีเหลือเพียงส่วนพระเศียรที่มีรัศมีโดยรอบกำหนดอายุจากรูปศิลปะได้ว่าอยู่ในราวพุทธศตวรรษที่ 13-14 ส่วนด้านหลังมีจารึกลายมือหวัดเขียนเป็นอักษรจีนเหลือเพียง2ตัว ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมายังไม่เคยมีการอ่านแปลใดๆ คงเพราะเห็นว่ามีเพียง2ตัวอักษรและอ่านไม่ได้ความ ฐานข้อมูลจารึกในประเทศไทยของศูนย์มนุษยวิทยาสิริธรเล่าเรื่องการศึกษาพระพิมพ์องค์นี้ไว้อย่างน่าตื่นเต้นว่า จนถึงปีพุทธศักราช 2539 โรเบิร์ต แอลบาวได้ตีพิมพ์หนังสือชื่อธรรมจักรธราวดีและกระบวนการพระราตภิวัตน์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กล่าวถึงพระพิมพ์ดินเผาองค์หนึ่งที่เก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะฟ็อกมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับพระพิมพ์ดินเผาครึ่งองค์ที่พบในเมืองศรีเทพมากทว่ายังมีสภาพที่สมบูรณ์ด้านหลังปรากฏจารึกอักษรจีน4ตัวซึ่ง2ตัวแรกนั้นเหมือนกันกับที่พบบนพระพิมพ์จากเมืองศรีเทพทุกประการ เมื่อมีการอ่านแปลจารึกอักษรภาษาจีนออกมาจึงสรุปได้ว่าอักษร2ตัวแรกเป็นคำจีนที่เรียนเสียงภาษาบาลีว่าภิกษุ ส่วนอักษรอีก2ตัวต่อมาเป็นชื่อเฉพาะอ่านได้ว่าปีชิวเหวินเชียงแปลว่าพระภิกษุเหวียนเชียง เรามิอาจทราบได้ว่าท่านเหวียนเชียงภิกษุจีนรูปนี้เดินทางมาจากที่ใดจะจาริกไปไหน แต่การที่พบพระพิมพ์ดินเผาซึ่งมีจารึกลายมือระบุนามของท่านที่เมืองศรีเทพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากกว่า1องค์ตอกย้ำให้เห็นเครือข่ายการเดินทางไกลที่เชื่อมดินแดนพ้นทะเลเข้าด้วยกันเช่นที่ปรากฏในจดหมายเหตุของพระภิกษุจีนในยุคราชวงศ์ถังซึ่งกล่าวถึงทลาวดีไว้ดังที่กล่าวมาแล้วข้างต้น หรือหากจะตีความให้มากกว่านั้นจารึกบนพระพิมพ์เช่นนี้ย่อมต้องเขียนขึ้นหลังจากที่นำเอาดินเหนียวอัดเข้าไปในแม่พิมพ์ก่อนจะนำไปเผาอีกครั้งหนึ่งให้คงทนถาวรนั่นย่อมต้องหมายความว่าเมื่อกว่า 1,200 ปีก่อนพระภิกษุหวนเจียงน่าจะได้เดินทางเข้ามายังเมืองศรีเทพซึ่งอาจมีความสำคัญในฐานะศูนย์กลางการศึกษาพุทธศาสนาแห่งหนึ่งแล้วจึงตั้งจิตประกอบกุศลด้วยการสร้างพระพิมพ์ชุดดังกล่าวขึ้นพร้อมกับจารึกนามของตนซึ่งเป็นผู้สร้างไว้ไม่ผิดอะไรกับคนไทยสมัยนี้ยังคงนิยมจารึกชื่อตามถาวรวัตถุต่างๆซึ่งได้อุทิศไว้ในพุทธศาสนา หลากศรัทธาหลายความเชื่อ จากนั้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-17 มีหลักฐานของศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายที่นับถือพระศิวะหรือพระอิศวรเป็นเทพเจ้าสูงสุด ภาพสลักหินที่ปรางสีเทพและปรางสองพี่น้องล้วนเป็นเรื่องราวของไสยวนิกาย เช่นทับหลังที่ปรางสองพี่น้องสลักภาพพระศิวะและพระอุปมาประทับบนหลังโคนนทิเทวพาหนะ จนหลายร้อยปีหลังจากที่เมืองศรีเทพร้างไปผู้คนกลุ่มใหม่ทยอยเข้ามาตั้งหลักแหล่งหักล้างถางพงทำการเกษตรในบริเวณนี้หากแต่ชาวบ้านทั่วไปยังคงรู้สึกว่าภายในวงรอบคูน้ำคันดินของเมืองโบราณศรีเทพเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่พึงล่วงล้ำจึงแทบไม่มีใครเข้าไปตั้งบ้านเรือนในบริเวณนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านรอบๆยังคงจำเรื่องราวเหตุลึกลับต่างๆที่เล่าขานกันมาได้ว่าวันพระศีลก็จะพบเห็นแสงเป็นดวงไฟลอยขึ้นมาจากซากโบราณสถานรวมถึงเคยมีชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดหาหน่อไม้ในเขตเมืองโบราณแล้วหาทางกลับออกมาไม่ได้ว่ากันว่าญาติพี่น้องตามไปหาก็ไม่เห็นกัน คนที่หลงเหลืออยู่ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อแต่ตะโกนตอบกลับไปกลับไม่มีใครได้ยิน ตามความเชื่อของชาวบ้านดวงวิญญาณที่เชื่อกันว่าเป็นอารักษ์ผู้ปกปักรักษาสร้างความร่มเย็นให้แก่พื้นที่ตรงนี้คือเจ้าพ่อศรีเทพ ทุกปีในช่วงต้นเดือน 3 หรือราวปลายเดือนมกราถึงต้นเดือนกุมภาเป็นเวลาของงานบวงสรวงเจ้าพ่อศรีเทพ แต่เดิมเป็นกิจกรรมเซ่นไหว้และเข้าทรงเจ้าพ่อประจำปีของชาวบ้านในท้องถิ่น แต่มาในระยะหลังขยายตัวขึ้นจนกลายเป็นงานประเพณีระดับอำเภอ มีไปจนถึงการประกวดธิดาเจ้าพ่อศรีเทพ ขบวนแห่รถบุปชาติ และการทำข้าวต้มมัดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีผู้เข้าร่วมทั้งจากส่วนข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และบริษัทห้างร้านเอกชน รวมถึงจากโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวของเมืองโบราณศรีเทพ สิริแห่งพระเป็นเจ้า ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ